หัวข้อที่จะพูดในวันนี้ มีเวทีหลักเป็น แม่น้ำอเมซอน แต่ว่า ไม่ใช่สิ่งที่มีอยู่ทั่วไป เป็นตำนานของสัตว์ลึกลับตัวหนึ่งที่เล่าขานกันมา ว่ากันว่า มีทะเลสาบแห่งหนึ่งตั้งอยู่ในแคว้นยูคายาลิ ประเทศเปรูในลุ่มน้ำอเมซอน ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเกิดเมื่อหนึ่งร้อยปีก่อน มีชาวประมงจากชนเผ่าแห่งหนึ่งได้เดินทางไปที่นั่น มันเป็นกิจวัตรประจำวันของเขา เขาเดินทางไปที่นั่นเพื่อจับปลา มันเป็นทะเลสาบที่เงียบสงบมาก แต่ว่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชและปลานานาชนิด เขาอดใจไม่ไหวเลยที่จะทอดแหลงไปเพื่อนำปลามากมายกลับไปกินที่ชนเผ่า แต่ ทันใดนั้นเอง ก็มีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในน้ำ และมัน กำลังเคลื่อนไหว เขาเงยหน้ามองสักพักหนึ่ง มันก็โผล่ออกมาเลย ชูหัวขึ้นเหนือน้ำหนึ่งเมตร เป็นหัวของสัตว์เลื้อยคลานที่เรารู้จักกันดีในนามว่างู แต่ มันไม่ใช่หัวแบบปกติ ไม่ใช่งูแบบปกติ เพราะแค่ขนาดหัวของมันเนี่ย ก็ใหญ่เทียบเท่ากับตัวของชาวประมงคนนั้นแล้ว เขาจึงรีบพายเรือขึ้นฝั่งและวิ่งเข้าป่าแบบไม่คิดชีวิต ในขณะที่เขากำลังวิ่งหนีเนี่ย เขาได้หันหลังกลับไปมองมัน ปรากฏว่า มันกำลังเคลื่อนตัวผ่านผืนน้ำหวังที่จะตามเขามา ในบันทึกที่ผมอ่านเจอเนี่ย เขาแทนมันว่าชีหรือก็คือเธอ เธอคือ Yacumama ยาคูแปลว่าน้ำและมาม่าแปลว่าแม่ เป็นแม่แห่งผืนน้ำและเธอจะไม่ยอมให้ใครมารบกวนทะเลสาบแห่งนี้ ชาวประมงคนนั้นเขารู้ตัวว่าอาจจะไม่รอด จึงได้สวดภาวนาเอ่อความเชื่ออะไรสักอย่างของเขานะครับ จนสุดท้ายเนี่ย เขากลับมาที่หมู่บ้าน จากนั้นก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้กับชนเผ่าทุกคนฟัง ชาวประมงคนนั้นรอดชีวิต แต่ว่าตอนนี้เขาได้ไปรบกวนการเป็นอยู่ของ Yacumama แห่งแม่น้ำอเมซอน เพราะฉะนั้นดีไม่ดีเนี่ย อาจจะพบเห็นเธอได้ในปากของแม่น้ำอเมซอนในเปรู มีคำบอกเล่ามากมาย ที่กล่าวถึงการพบเห็น Yacumama และก็หายไปเป็นปกติ จนกลายเป็นดั่งตำนานจนถึงทุกวันนี้ งั้น เดี๋ยวเราลองมาดูข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้กันดีกว่าครับ เพราะว่ายังไงเนี่ย มันก็ยังเป็นเพียงแค่ตำนาน เขาไปเจอเข้ากับอนาคอนดาที่ตัวใหญ่มากๆเพียงแค่นั้นหรือเปล่าอนาคอนดาที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยได้ถูกบันทึกไว้ที่แปดเมตรจากที่ผมไปหาข้อมูลมา และแต่ว่าขนาดที่เขาบอกในเรื่องเล่าเนี่ยว่าหัวของมันใหญ่เท่ากับตัวของชาวประมงคนหนึ่ง แสดงว่าต้องใหญ่กว่านั้นมากแน่ๆหรือว่าเมื่อหนึ่งร้อยปีก่อนนั้น เขาได้พบกับงูดึกดำบรรพ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง ไททาโนโบอา ซึ่งถูกค้นพบฟอสซิลในปี สองพันเจ็ด ประเทศโคลัมเบีย ซึ่ง ลุ่มน้ำอเมซอนเนี่ย เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทุกอย่างจากธรรมชาติ อาจจะมีที่พอให้พวกมันหลงเหลืออยู่ก็เป็นได้ เนื่องด้วยขนาดตัวที่ใหญ่ยาวมากกว่า สิบสองถึงสิบห้า เมตรเนี่ย และที่สำคัญเนี่ยนะครับฟอสซิลของมันที่เจอเนี่ยเจอในบริเวณน้ำขังทั้งนั้นเลย ทำให้นักวิจัยหลายคนสันนิษฐานว่ามันเป็นงูน้ำจริงๆในหลายบันทึกเนี่ยกล่าวว่ามันมีตัวยาวถึงหกสิบเมตรเลยทีเดียวแต่ผมว่ามันน่าจะ โอเวอร์เกินไปหรือเปล่า ก็นี่แหละครับเป็นเรื่องเล่าในวันนี้เป็นตำนานที่น่าเชื่อถืออย่างหนึ่งของประเทศเปรูถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่ในเรื่องเล่าข้างหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัว ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกัน